กับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณากล่าวเปิดงานตลาด คลองผดุงกรุงเกษม พม.ตลาดน้ำใจ วิถีไทยผดุง ให้โอกาสให้เกียรติให้กำลังใจคนไทยรักและเกื้อกูลกันณวันนี้ขอกราบเรียนครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีคณะนายก รัฐมนตรียุติธรรม เลขานายกนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษที่เคารพรักทุกท่าน ตอนแรกผมนึกว่า ถือไมค์ผมนึกว่าจะร้องคนสุดท้าย นะตกลงเป็นพิธีกร นะก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นคือประเด็นคือนโยบายของเราอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณที่เข้าใจ นะวันนี้เราพูดถึงคำว่าศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดไม่ว่าจะยากดีมีจนก็คือมนุษย์นะหน้าที่เรามีก็มีหน้าที่ต่อมนุษยชาติทุกคนในโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย และเราต้องเผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับวันนี้รัฐบาลนี้ก็พยายามทำเต็มที่ที่จะให้โอกาสให้เกียรติให้กำลังใจ นะทุกคนนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะพิการไม่ว่าจะ อะไรถูกทำร้ายถูกอะไรมาทั้งหมดเราต้องทำให้ทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรีได้ให้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือด้วยดูแลเขาบ้างนะครับ ต้องอีกการหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าเขาเป็นผู้ที่พิการ นะแต่เขาทำคุณประโยชน์มากมายกับสังคมได้โดยที่ไม่ไปทำร้ายสังคมไม่ทำร้ายประเทศในวันนี้ นะเอาดูตัวอย่างเขานะครับ เพราะฉะนั้นตลาดนี้ก็คือตลาดคลองผดุงตลาดของพวกท่านทุกคนนะครับซึ่งวันนี้มีการสร้างตลาดเยอะแยะในกระทรวงพาณิชย์ก็ มีการตลาดเปิดขึ้นอีก น่าจะทั้งหมด200กว่าตลาดนะของกระทรวงเกษตรของมหาดไทยเยอะแยะหมดผมจะสงสัยว่าแล้วมันจะไปใครจะซื้อไม่รู้ตลาดเราเยอะไปเปล่าใช่ไหม แล้วก็ต้องเป็นตลาดแยกประเภทที่มันถ้าเราก็มีไม่ต้องมากนัก งวดนี้ไอ้ตรงนี้มาขายนี่ตรงนั้นขายแล้วแลกเปลี่ยน เพราะไอ้วัวตรงนั้นทำอยู่แล้วไง อะไรความพอเพียง นะก็ปลูกหนึ่งอย่างแรกก็ไว้กินไว้ใช้สองก็คือไว้ให้เพื่อนแจกเพื่อน สามก็คือไว้ขายแลกเปลี่ยนกันสี่ก็คือไว้ลงทุนเพิ่มเติมให้เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นนะอันนี้เป็นหลักการที่พวกท่านอยู่แล้วผมจะนำเหล่านี้ไปขับเคลื่อน ในการเป็นประธานกลุ่มที่7ที่134ประเทศในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นห่วงเรื่องเดียวเรื่องทุนเรื่องฝีมือเรื่องตลาดเรื่อง การดีไซน์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มันให้ทุกคนเห็นก็คือว่าเอาคนมาเอาทุกกิจการมาดูกันนะ ทำกระเป๋าไอ้คนทำกระเป๋ามีอยู่5 ล้าน10 ล้าน ดูซึ่งกันและกันดูดิว่าเอ๊ะเราจะทำให้ดีคนนั้นได้ยังไงนี่แหละคือเรียกว่าการสร้างแรงกระตุ้นให้มันเกิดขึ้น นะสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นเพราะยังไงมันก็ต้องขายมันต้องทำต่อไปนะครับฝากไว้ด้วย นะ ก็เชิญชวนนะครับในช่วงนี้ขอเชิญชวนตั้งใจว่าพูดน้อยไงเดี๋ยวผมจะจบเร็วๆนะ แต่มันไม่พูดไม่ได้เหมือนกันนะช่วงนี้นะ ฝากด้วยนะครับขอบคุณกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์การท่องเที่ยวกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องแปลทันเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่แน่นอนเลยวันนี้ดูท่าเร็ว นะ ก็ร่วมใจอย่างเข้มแข็งนะครับรวมทั้งเยาวชนสตรีผู้พิการทั้งหมดและผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสเหยื่อต่างๆทุกคนมีความเป็นมนุษย์ทุกคน นะคุณวีระนี่ก็เป็นนักข่าวมาก่อนผมก็เคยติดตามท่านนะแต่ก่อนท่านก็โวยวายว่าผมไม่ทำทางลาดให้ท่านไง ผมก็ทำให้ท่านไปแล้วนะ และปีหน้ามันต้องดูแลผู้พิการรถลามาช้า การอำนวยความสะดวกต้องดูแลคนพิการด้วยนะครับขอเปิดมหกรรมตลาดน้ำใจวิถีไทยผดุง เพื่อ ให้ตรงสอดคล้องกับสโลแกนที่ว่าโอกาสเกียรติกำลังใจคนไทยซึ่งต้องรักและเกื้อกูลกันณบัดนี้ขอบคุณครับ
มอบธงนำไทย ให้แก่ท่านประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชาพร้อมกับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ทำพิธีเปิดณบัดนี้เราจะร่วมกันนับถอยหลังนะครับ 3 2 1
ทุกคนต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ ก้าวสู่ความหวังอันยิ่งใหญ่ จะคืนความสุขใจ ให้ทุกคน ไม่ได้ดูถูกเธอ ว่าเราก็ผิดหวัง มาตั้ง อย่าเพียงทางที่ดอกไม้ไป ก้าวเดิน วันที่ชอบละองราชา มวล เราจะทำตามสัญญา
เรา อุตสาหกรรม ผมจะทำให้ได้
ครับอันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับการต่อพระพิฆเนศครับขอให้ท่านมีความหมายถึงการความสำเร็จครับ
สำเร็จเพื่อประเทศชาติ
ครับผมครับ
ปฏิรูปให้สำเร็จ
ครับ ขออนุญาตจับมือพี่ ท่านนายกหน่อยครับ
เขาอยากได้รับเงินเร็วๆนะ เตรียมไว้ให้เดี๋ยวก่อน ร้อนครับ เอาซ่อมมาอีกซ่อมมาอีก ซ่อม
เครื่องรถ